วิธีการทดสอบว่าน้ำมันร้อนได้ที่นะคะ เราก็ใช้เศษแป้งนะคะ ใส่ลงไป ถ้าเศษแป้งใส่ลงไปแล้วไม่ไหม้นะคะ สีไม่ดำทันที ก็คือใช้ได้เลยค่ะ เราก็เอาตัวกะหรี่ปั๊บลงมาทอดได้เลยค่ะ ปกติจะจะใช้ที่ทอดนะคะ แต่วันนี้จะจะใช้แบบนี้นะคะ เพราะว่าทอดไม่เยอะ ถ้าเป็นหม้อทอดโดยเฉพาะเขาจะมีตะแกรงรองด้านล่างนะคะ แต่ทอดไม่เยอะขี้เกียจล้างหม้อแล้วมันจะเปลืองน้ำมันมากเลย เพราะมันต้องใช้น้ำมันประมาณห้าลิตร แล้วเราทอดไม่เยอะก็เลยใช้แค่นิดเดียว เลยใช้สะดวกเป็นหม้อแบบนี้แทน แล้วก็หาตะแกรงนะคะ เอามารอง เวลาเราใส่ตัวกะหรี่ปั๊บลงไป เขาจะไม่ไปติดตรงก้นหม้อและจะไม่ไหม้ค่ะ แล้วเราก็ค่อยๆกลับนะคะ ทอดแบบนี้เราจะไม่เปลืองน้ำมันด้วยค่ะ ถ้าในกรณีที่เราทำไม่เยอะนะ เสร็จแล้วเราก็ยกขึ้นได้เลยค่ะ เราก็จะสุกทั่วนะคะ แล้วก็ไม่มีไหม้นะคะ แล้วก็เอาไปพักได้เลยไฟต้องทอดปานกลางนะคะ ระดับระดับความร้อนปานกลางนะ ทอดแบบนี้จะไม่มีไหม้นะคะ จะได้สีสวยเสมอกันทั่วเลยค่ะ เนี่ยนะคะ แล้วก็ใส่ตะแกรงแบบนี้แล้วเราก็หมุนหมุนเขย่าเขย่าไปแบบนี้นะคะ เพื่อให้เขาไม่ติดใต้ตะแกรงเอ่อตรงก้นตะแกรงนะคะ จะได้ความร้อนทั่วเลยค่ะ